มาหมักคอหมูกันมื้อนี้พี่น้อง คอหมูเตรียมไว้แล้ว 10 กิโลครับ นี่หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมของไว้ จัดแจงเรียบร้อย มาหมักคอหมู 10 กิโลนี่ น้ำตาลสิ 50 กรัมครับ นี่ลงไปเลย 50 กรัม อันนี้เฮาปั่นไว้กระเทียม พริกไทย รากผักชีนะครับ ปั่นไว้ ปั่นเข้ากันเลยครับ เฮาก็สิใส่หนึ่งถ้วย ถ้วยหนึ่งกับครึ่ง ถ้วยหนึ่งกับครึ่ง หมู 10 กิโล ใส่รสดีไปนำ หนึ่ง สอง ใส่รสดีเข้าไปสอง ใส่รสดีเข้าไปสอง แล้วก็ผงนัวสอง จัดไปเลยเต็มๆ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พ่อครัวสิใส่หกเนาะ ซีอิ๊วขาว <laughs> แล้วก็ฝาเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ ว่าอีก ใส่แปด อันนี้คือสูตรขายเลยเด้ครับ น้ำมันหอย น้ำมันหอยสิลงไปสองครับ <coughs> สูตรนี้คือหมู 10 กิโลเรียบร้อย ลองเบิ่งเด้อครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ ส่งกำลังใจให้คนทำคลิปทำอาหารแหน่เด้อ สูตรนี้รับประกันว่าแซ่บหลาย หมักคอหมูนุ่มๆ ไปอบในโอ่งนะครับ อันนี้สูตรอบในโอ่งนะครับเนาะ สูตรอบในโอ่งของแท้ รับประกันความแซ่บ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งทุกคน ตามนี้เลยครับผม ตามที่บ่าวเอกหมักเลยครับ นี่ ของแซ่บเด้อ สิบอกให้ ลองเด้อทุกคน นี่คอหมูของเฮา 10 กิโล ของแท้ ลงไปเลย หอมเลย เวลาไป อบออกมาแล้ว คอหมูสีเหลืองงาม อันนี้เราหมักไว้ประมาณ 10-20 นาทีค่อยเก็บเนาะให้มันเข้าเนื้อมันจักหน่อยเนาะครับเนาะ เรียบร้อยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผม